สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกับช่องของเราอีกแล้วนะครับหลังจากที่หายกันไปประมาณ 3 อาทิตย์นั่นเองนะครับเพราะว่าไม่มีของเข้ามาเลยนั่นเองนะครับ วันนี้ผมก็เลยหยิบเจ้าของที่ออกมาแล้วสักพักนะครับแต่ยังไม่เคยรีวิวมารีวิวให้ดูนั่นเองนะครับก็จะเป็น DX Super Best นะครับ HAZARD TRIGGER และ Full Full RABBIT Tank นั่นเองนะครับผม ก็ไม่ต้องตกใจนะครับที่มันเป็นรอยอย่างนี้ก็แมวผมเองนะครับฝนเล็บโชว์ซะเลยนะครับผมเอาละครับก่อนที่เราจะไปดูของด้านในในการรีวิวก็ฝากกดไลค์และกด Subscribe ด้วยนะครับเอาละเดี๋ยวเราไปดูของด้านในกันเลยนะครับผม ครับผมและนี่ก็เป็นกล่อง box art ของเขานะครับถือว่าสวยกว่าตัวเก่าเยอะมากๆเลยครับผม ด้านหลังก็จะเป็น HAZARD TRIGGER และ Build Hazard Form นั่นเองนะครับ ด้านหน้าก็ Tank Tank และ RABBIT RABBIT นั่นเองนะครับเอาละเดี๋ยวเราไปดูของด้านในกันดีกว่านะครับ ครับแล้วก็จะเป็นของด้านในนะครับที่ให้มาทั้งหมดนั่นเองนะครับก็จะเป็น Full Full Bottle นะครับแล้วก็ HAZARD TRIGGER นั่นเองนะครับผมซึ่งเจ้าสองตัวนี้นะครับผมจะไม่มีตัวเก่าเพื่อนำมาเปรียบเทียบให้ดูนั่นเองนะครับก็จะประมาณนี้นั่นเองนะครับขออภัยด้วยนั่นเองนะครับ ครับผมและนี่ก็เป็น detail นะครับของเจ้า HAZARD TRIGGER นั่นเองนะครับผม เหมือนเดิมแทบทุกอย่างเลยนะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับก็จะเป็น Full Full Bottle นั่นเองนะครับผม detail นั่นเองนะครับผม เหมือนเดิมนะครับผมไม่ว่าจะเป็น detail นะครับหรือ การลงสีก็จะเหมือนเจ้าตัวแรกเลยนั่นเองนะครับผม นะครับต่อไปเราไปดูการรีวิวของเจ้าตัวนี้กันดีกว่านะครับเมื่อนำไปเล่นกับ Build Driver นั่นเองนะครับผมเอาล่ะไปกันเลย ครับผมก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับลูกเล่นทั้งหมดของเจ้าเซต Full Full Bottle และ HAZARD Trigger นะครับ Super Best นั่นเองนะครับผมเอาละครับเดี๋ยวเราไปฟังความคิดเห็นของผมนะครับที่มีต่อเจ้าตัวนี้กันดีกว่านะครับว่ามีความน่าซื้อมากน้อยเพียงใดนั่นเองนะครับผมเอาล่ะเดี๋ยวเราไปฟังกันเลย Let's go ครับผมแล้วก็จบไปแล้วครับสำหรับการรีวิว DX Super Best HAZARD Trigger และ Full Full Bottle นั่นเองนะครับผมเอาละครับเดี๋ยวเรามาฟังความคิดเห็นของผมนะครับที่มีต่อเจ้าตัวนี้กันดีกว่านะครับว่ามีความน่าซื้อมากน้อยเพียงใดนั่นเองนะครับผมเอาละครับอย่างแรกนะครับเจ้าตัวนี้จะเป็นกล่องรีนะครับที่จะรีออกมาเป็นแบบ P-Bandai นั่นเองนะครับราคาก็จะสูงกว่าเจ้าตัวเซตแรกพอสมควรนั่นเองนะครับเจ้าตัวนี้ก็จะเหมาะสำหรับคนที่มาตามเก็บใหม่ๆนั่นเองนะครับเพราะว่าซีรีส์นี้ก็จบไปประมาณ 5-6 ปีแล้วนั่นเองนะครับซึ่งจะให้ตามงานกล่องก็ค่อนข้างที่จะยากอยู่ในระดับหนึ่งนะครับหลักๆก็จะประมาณนี้นั่นเองนะครับแล้วก็ราคา P ของเจ้าตัวนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ 2,000 กลางๆนะครับประมาณ 2,500 บาทนั่นเองนะครับแต่ราคาที่ผมได้มาก็จะถูกนะครับเพราะว่าเป็นมือสองนั่นเองนะครับผมครับผมแล้วก็คลิปรีวิวในนี้ก็จะประมาณนี้นั่นเองนะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์และกด Subscribe ด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้าจะพยายามอัปเดตคลิปบ่อยๆนั่นเองนะครับผมเอาล่ะเจอกันบ๊ายบาย